มาจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ซุปดอกผักติ้ว ใส่ยอดอ่อนกับใส่ปิ้งปลาดุกจ้า แล้วก็หมกหน่อไม้อบแห้ง ใส่เห็ดใส่ผักขาจ้า เบิ่งนะจ้า มื้อนี้ผักมีหยัง มีหัวผักบัว มีกระเจี๊ยบ ซ่อยลดน้ำตาล ซ่อยระบบขับถ่าย มีมะระขี้นก ซ่อยล้างน้ำตาลคือกัน แล้วก็ยอดมันปู ช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ข้าวปุ้นนิดหน่อยจ้า มาจ้า <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มาพ้อกันอีกแล้วจ้า เทปนี้ <laughs> มาขอบคุณเทปที่แล้ว เทปที่ 4 ได้ 2,000 กว่าวิวจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามาเบิ่ง ส่วนเทปนี้มาเบิ่งจ้า มีหยังให้กินแน่ คือที่บอกไปอะจ้า ได้ยอดผักติ้วกับดอกผักติ้วมาจากเอื้อยข้างบ้านจ้า ฮั้วติดกันนี่ล่ะ เพิ่นเป็นอาจารย์อยู่ยโส เพิ่นมาฮ้องใส่ กินอันผักติ้วบ่ ว่าซั่น อ๋อ กินตั๊วพี่ ก็เลยว่าเพิ่นมีทั้งยอดทั้งดอกงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาต้ม ตำซุปใส่กับปลาดุก ปิ้งปลาดุกหอมๆ จ้า แล้วก็กินกับนี่จ้ะ กินกับหัวผักบัวเข้ากันขนาดเลยจ้ะพี่น้อง แล้วกะอันนี้เป็นอ่อมผัก บ่แม่นอ่อมผักนี่กะ อ่อมหน่อไม้อบแห้ง โอ้ย คิดซั่วสิคิดออก เป็นหน่อไม้อบแห้ง พอดีมีน้องฮักเพิ่นแนะนำมา ก็เลยลองสั่งมากินเบิ่งจ้ะ หน่อไม้อบแห้งจ้ะ กะอ่อมเฮ็ดแบบใส่น้ำน้อยๆ ตำข้าวเบือใส่หลายๆ ข้นๆ จ้า ส่วนผักอันนี้คือเก่าจ้า ยอดมันปูต้านอนุมูลอิสระ ปลูกอยู่ข้างฮั้ว เก็บมากิน อันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบช่วยระบบขับถ่ายและล้างน้ำตาล แล้วก็นี่จ้ามะระ มื้อนี้ผักบ่หลายจ้า เพราะว่าอยู่ในนี้ก็มีแต่ผักละจ้า <laughs> สิบอกอีหยังให้อย่างหนึ่งพี่น้อง กักโตอยู่เฮือนแม่นบ่จ้า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเพื่อคนร่วมโลกนี่แหละจ้า พออยู่บ้านกินจั่งซี้ กินไปกินมา เอ๊ะ เสื้อตัวนี้ปกติใส่บ่ได้เลยค่ะ 3 ปีแล้วที่ใส่บ่ได้เสื้อตัวนี้ แต่ว่าใส่ได้ แล้วลูกสาว ตอนแรกลูกสาวทักก่อนว่า มามี มีแต่คนบอกว่ามามีผอมลงว่าซั่นว่า ก็เลยว่า หึ สิผอมลงได้จั่งใด ก็เลยลองไปชั่งน้ำหนักเบิ่งพี่น้อง ชั่งน้ำหนัก น้ำหนักลงมา 3 กิโลครึ่งจ้า จาก 73 ตอนนี้เหลืออยู่ 69 ครึ่งจ้าพี่น้องจ้า เฮ้ย เป็นอีหยังที่แบบ เฮ้ย มันเป็นผลพลอยได้ เพราะหยัง เพราะบ่มีแนวหยังให้กิน กินได้แต่ผักแต่หญ้านำข้างฮั้ว เบิ่งแน่จ้า กินนี่ งัวน้อยเข้าสวน มีแต่ผัก แล้วเสื้อตัวนี้ 3 ปีแล้วนุ่งบ่ได้ ก็เลย เอ๊ะ ลงอีหลีบ่ เลยลองเอามาใส่เบิ่งจ้ะ ใส่ได้เฉยเลยพี่น้อง หลวมพร้อม เฮ้ย ดีใจหลายจ้า บ่ฮู้คือกันว่ามันสิแบบ เฮ้ย มันสิลงได้จั่งใด โอ้ย งงคือกัน สงสัยสิกินแบบเนี้ยจ้ะ ก็เลยลง เอ้า พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ลืมช้อนจ้ะ เดี๋ยวขอไปเอาช้อนก่อนแป๊บหนึ่งจ้ะ มาแล้วจ้ะตื่นเต้นหลายน้ำหนักลงเสยพี่น้องเอ้ยบ่ได้คิดบ่ได้ฝันบาดยามสิให้ลงมาสันเฮ็ดจังไดก็บ่ลงบาดนี้มาลงเสยเลยพี่น้องเป็นผลพลอยได้ถือว่าเป็นข้อดีของโควิดกันแล้วกัน <laughs> ที่เฮ็ดให้อยู่เฮือนแล้วบ่มีแนวให้กินจ้าปกติไปทำงานเด้ไปกองถ่ายเดี๋ยวก็มีอันนั้นอันนี้ให้กินจักแกงกะทิแน่จักอีหยังแน่เนาะจ้า กินซ้ำปีสิกินอ้วนตัวบัดทีนี้ <laughs> บาดนี้อยู่บ้านบ่มีแนวกินจ้อยเสยพี่น้องจ้าโอ๊ยมามามาเว้าหลายน้ำลายกระเด็นมาจ้ะ มาซิมเบิ่งโอ้ยหอมปิ้งปลาดุกขนาดจ้ะเรากะผักติ้วกับสมอำลำต้มแบบต้มบ่เปื่อยค่ะก็จะต้มแค่แบบว่าให้เพิ่นสุกให้เพิ่นยุบซื่อๆแล้วก็มาตำส้มๆนัวๆจ้ะแซ่บ หืม หืม สมอยาก หืม ล่นไปเฉย <laughs> ผักบัวขึ้นหูดังดีขนาดนั้นพี่น้อง หืม แซ่บคัก ดอกอ่อนๆกับยอดอ่อนๆเพิ่นเก็บมาให้บ่ได้ถิ่มเลยอ่ะ ต้ม ตำใส่กันเลย หืม หืม อันนี้เป็นหน่อไม้อบแห้งจ้ะพี่น้อง จะบ่ สำหรับหน่อยแล้วเนาะเนี่ยจ้ะหน่อไม้ เนี่ย เบิ่งบ่เป็นหน่อไม้ไม่รู้ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะ คันผู้ใดสนใจอยากลองค่ะ นี่เด้อจ้ะเดี๋ยว เข้ามาเม่นใต้นี่คันอยากได้เดี๋ยวหน่อยสิให้ไอ้นี่ไปติดต่อกันเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่มันนัวอันนี้มันปรุงเพิ่มแล้วก็ซื้อเห็ดใส่เอาเลยอ่ะ ซื้อเห็ดใส่เอา เพิ่นก็สิมีแต่หน่อไม้แล้วก็ ผงปรุงรส ครับก็สิมีข้าวคั่วคือจังสิเฮ็ดเป็นคือจังแบบข้าวเบื่อจ้ะแล้วก็ อิหยังล่ะ ใบแมงลักแห้งอบแห้งจ้ะ กึ่งสำเร็จรูปเพิ่นสิเฮ็ดคล้ายๆกับพวกมาม่าพวกอิหยังจั่งซี้จ้ะ ใครอยากลองบอกด้วยจ้ะเดี๋ยวจะให้นี่ไป ส่วนราคาล่าหยังกะ คุยกันใต้ นั่นเด้อจ้ะบ่เอาออกนี่เนาะ อือหือ โอ้ยแซ่บจ้ะหอมหอมผักติ้วแกงใส่เห็ดก็แซ่บต้มใส่ปลาก็แซ่บ ซุปจังซี่ก็แซ่บ หืม ใหญ่ยังใจ สมอยาก ไม่ได้กินโดนเลยจ้ะ ซุปผักติ้ว มันดีเฮ็ด อันนี้เขาเบื่อกะ มาเขาตำใส่อีกด้วยจ้ะ มากินข้นๆ แกงก็สะใส่ถาด น้องคนหลายๆกินน้ำกันให้น้องแซ่บ บ่มุมต้องสด ส่วนหน่อยๆบ่สะใจ มันต้องแบบนี้ ปลากว้างๆบ่ได้ยัดยาก แล้วก็สวบรวด <laughs> คันผู้ปากแคบไว้เห็นน้ำเด้อจ้ะ ที่สุดของที่สุด แซ่บครับ น้ำพ่อนบ่อ้วนแม่กิน ต้านอนุมูลอิสระ ว้าว ยอดมันปู คักขนาดเลยจ้ะกินไปเบิร์นไปอีกแล้ว เหงื่อเม็ดข้าวโพดเริ่มมาก ครับ กินซุปผักกับผัก หอมปลาดุกย่างเลยจ้ะ นั่งซ่อมแดด สิบ่ค่อยเน้นแป้งปานใดเนาะ แต่ว่าก็สิกินแหน่อยู่ คือบ่ให้โหย เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังหลาย เฮ็ดเวียกเฮือนธรรมดาจ้ะ แต่ไม่มีเนื้อสัตว์ มีแค่ปลา เป็นแนวกินที่แบบคลาสสิกเนาะพี่น้องเนาะ อมตะคลาสสิก บ่ว่าสิยุคใดสมัยใด บ่ว่าสิอยู่ไส คันได้กินนี่ อื้อหือ มีแฮงยาว แซ่บแป๋ตาย คักขนาดเนาะ ผักขาก็บ่ได้เด็ดอิหยังหลายเด้อจ้ะ แข้วดีๆ ยัดเข้าไป ยำ มันแซ่บ ผักขานี่คันพอเฮาลวกสุกแล้วกะ เพิ่นก็เป็นอันนี้เด้อจ้ะ เพิ่นก็ไปขูดลำไส้คือกันจ้ะ สังเกตว่าเฮาสิยำๆ แล้วมันสิมีกากใย หน่อไม้คือกันจ้ะ กากใยสูง ขูดลำไส้ ทำให้ลำไส้สะอาดนะคะ แต่คันผู้ใดเป็น 10 แน่ เป็นเกาต์ก็อย่ากินจ้า ควรหลีกเลี่ยง <laughs> เว้าผู้เดียวเล่นมุกอยู่ผู้เดียวนี่แหละพี่น้อง ตามสไตล์มาดามสามสลึงนะคะ แซ่บแป๋ตาย สไตล์มาดามสามสลึงค่ะ สามสลึงแปลว่าหยังคะ ไม่เต็มบาท เพราะฉะนั้นก็ตามนั่นล่ะค่ะ <laughs> อยากให้กินนำกัน อยากเฮ็ด สะใส่ถาด นั่งอ้อมวงนะพี่น้องเนาะ มือตำกัน ฟุ้งตั้งฟุ้งตั้ง ปลาสูงไปเนี่ย แซ่บครับ แซ่บอีหลี อันนี้เป็นข้าวปุ้นธรรมดาเด้อเนาะ ข้าวปุ้นตลาดเฮาเนี่ยล่ะ มันเป็นข้าวปุ้นอบแห้งเนาะ
แม่คะ
ขา
แม่โดนอะไร
ไหนฮะ ไม่รู้ว่าโดนอะไร อ๋อ สงสัย ลูกสาวถามว่าไปถืกอีหยัง มันก็เห็นด้วยนี่ สงสัยตอนไปเก็บผักจ้ะ ไปกองงาผักลง
อ๋อ หมอว่าทำให้หน่อยนะ
ปากกินมันน้ำเสร็จออกน้ำเบิดแล้ว
ทำให้หน่อย
อือหือ
กินเสร็จแล้วนะ บ๊ายบาย
ไปกินด้วยอะค่ะลูก ไปแล้ว อยากเป็นปั้นอย่างนี้จ้ะ ทำน้ำหม้อ ซดน้ำข้าวเบือ น้ำข้าวเบือกับน้ำหมกหน่อไม้ นัวคัก แซ่บคักอีหลีจ้ะ คักพี่น้องจ๋า คักคัก เสร็จออกมาแล้ว <laughs> โอ้ย คักเลยพี่น้องจ๋า โอ้ย โอ้ย เปิด สมใจแล้ว สมใจ คักขนาดเลยจ้ะ เท่านี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า มา กินน้ำจักหน่อย พี่น้องจ๋า เป็นจังไหนจ้ะ เงิน 5,000 หมู่เจ้าได้ไป เพราะว่าหน่อยเบิ่งในอันเฟซบุ๊กเนาะจ้ะ หมู่จ้ะ หมู่บางคนก็ว่าได้แล้ว ตื่นเช้ามามีเงินเข้าบัญชีมา 5,000 ว่าซั่นว่า ผู้ลางคนก็ได้แล้ว ก็ผู้ใดได้แล้วก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะ คันผู้ใดบ่ทันได้ได้ก็ใจเย็นๆ เด้อจ้ะ บางคนก็เห็นว่าขึ้นว่าอิหยัง สำรวจสถานะอิหยังอยู่ก็ใจเย็นๆ เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคนหลายเนาะ ก็ธรรมดาเฮาก็เฮ็ดไปตามขั้นตอนเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าขั้นตอนอิหยังของเขาเจ้า แต่ว่าก็ใจเย็นๆ อะ ผู้ใดที่ลงไปแล้วก็ขอให้ได้ทุกคนจ้ะเนาะ ขอให้ได้ เพราะมันเป็นส่วนที่เฮาควรสิได้ มันเป็นส่วนที่เราควรจะได้จ้ะ ขอให้ได้กันทุกคน คันผู้ใดบ่ทันได้ได้ก็ใจเย็นๆ ไผได้แล้วก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงวิกฤตอยู่คือเก่า ก็เฮาก็อยู่บ้าน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนาะจ้ะเนาะ ดูแลกัน ซอยกันจ้ะ ช่วยกัน เดี๋ยวก็ดีขึ้นจ้ะ ทุกอย่างต้องดีขึ้นแน่นอนจ้ะพี่น้องจ้ะ เราต้องเชื่อ เราต้องศรัทธา มันสิเกิดขึ้นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวความสงบสุข ความสงบสุข ความปกติของเฮาเดี๋ยวก็กลับคืนมาจ้ะ มันก็สิเป็นช่วง คิดซะว่ามันเป็นช่วง เขาเอิ้นอิหยัง ช่วงวิบากเนาะจ้ะเนาะ เป็นช่วงวิบาก คือจั่งชีวิตคนเฮาทุกคนก็ต้องมีวิบากกรรม อันนี้เฮาคิดซะว่านี่เป็นวิบากของโลกมนุษย์ เป็นวิบากกรรมของมนุษย์เฮา เพิ่นอาจสิมาทดสอบความสามัคคีของเฮาก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิเฮ็ดให้เฮารอดพ้นไปได้ก็คือความสามัคคีจ้ะ เฮาต้องพร้อมใจกัน ต้องสามัคคีกัน แล้วเฮาสิผ่านไปได้เนาะจ้ะเนาะ หมอเพิ่นก็ซอยเฮา เฮาก็ต้องซอยหมอคือกันจ้ะ สิ่งที่เฮาสิเฮ็ดได้ เฮาก็คืออยู่เฮือนเนาะจ้ะเนาะ ขอให้มีจิตสำนึกกันหลายๆ จิตสำนึกนี่สำคัญจ้ะ ปลูกให้กันบ่ได้ ต้องปลูกกันเอาเองจ้ะ จิตสำนึกนี่จ้ะเนาะ ขอให้มีจิตสำนึกกันทุกคนเนาะจ้ะ ผู้ที่มีอยู่แล้วก็มี ผู้ที่บ่ทันได้มีก็ฮู้จักคิดแหน่จ้ะ ฮู้จักสำนึกลิโตนคนอื่นที่เขาต้องมารับผลกระทบนำเนาะจ้ะเนาะ ให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมเนาะจ้ะเนาะ กะเทปนี้กะลาไปเท่านี้เนาะจ้ะ ลาไปเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเว้าผิดเว้าถูก พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้ะ มาเบิ่งว่าคลิปหน้าสิพาเฮ็ดหยัง สิไปไสบ่ สิ ไปไสก็คือสิไปบ่ได้ดอกจ้า เพราะว่าอยู่ในช่วงกักตัวก็สิวนเวียนอยู่ในเฮือนนี่ล่ะจ้า โอเคเด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้า มีอิหยังก็เม้นใต้คลิปนี้เลยเด้อจ้า สิติสิอิหยังก็บอกมาจ้า อันใดเฮ็ดบ่ถืก อันใดมันบ่คือก็บอกเด้อจ้าเด้อ สิได้เอาไปพิจารณาซ่อม แล้วก็สิได้แก้ไขจ้า ทุกคอมเมนต์มีความหมายเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>